คือติดแฮชแท็กเลยฮะบอกว่าโครงการเราชนะเรียกเงินคืน ก่อนหน้านี้เนี่ยมีบรรดาร้านค้าหลายร้าน กำลังเป็นกระแสดราม่านะฮะเกี่ยวกับ ร้านค้าเราชนะ คือติดแฮชแท็กเลยฮะบอกว่าโครงการเราชนะเรียกเงินคืน ก่อนหน้านี้เนี่ยมีบรรดาร้านค้าหลายร้านออกมาขอความเป็นธรรมครับบอกว่าขอความเป็นธรรมเพราะมีหนังสือฉบับหนึ่งส่งไปที่บ้าน บอกคุณเนี่ยทำผิดเงื่อนไขโครงการเราชนะต้องคืนเงิน บางคนหลักแสนบางคนหลักล้านฮะคนก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ นานามากมายว่าทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น จริงๆ ถ้าย้อนกลับไปโครงการเราชนะจำกันได้ไหม คือรัฐ ช่วยเหลือ เงินตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะมีผู้มีสิทธิ์ประมาณ 33 ล้านคน ให้คนละไม่เกิน 9,000 บาท แต่ไม่ได้ให้เป็นเงินสด ให้คุณเนี่ย ไปซื้อของได้ใช้บัตรประชาชน ใช้บัตรคนจน ใช้ผ่านแอปเป๋าตังไปซื้อของตามร้านค้าด้วย แล้วก็ห้ามแลกเป็นเงินสดนะ ห้ามใช้เป็นเงินสดหรือห้ามไปแลกเงินสด ทุกคนเข้าใจ แต่มีผู้ประกอบการบางคนฮะ ที่อนุญาตหรือแอบ ให้แลกเป็นเงินสด แล้วขอหักส่วนแบ่ง 10% ไม่ใช่ทุกร้านนะ เป็นแค่บางร้าน ซึ่งก่อนหน้านี้กระทรวงการคลังก็เคยเตือนแล้ว บางร้านหยุด บางร้านเดินหน้าต่อ ทีนี้พอมีคนร้องเรียนไปที่กระทรวงการคลัง กระทรวงการคลังก็เลยตั้งคณะทำงานขึ้นมาคณะหนึ่ง ไปตรวจสอบว่าร้านค้านั้นทำผิดเงื่อนไขจริงไหม โดยใช้ระบบ AI ฮะ AI นะจำกันได้ไหม AI มันตรวจสอบทุกอย่าง รูดปื๊ดรูดปื๊ดรูดปื๊ดเนี่ยมันรู้เลยว่ารูดทำอะไรธุรกรรมอะไรบ้าง AI เนี่ยไปตรวจสอบผลปรากฏว่ามีร้านค้าที่ร่วมโครงการเราชนะและทำผิดเงื่อนไข ให้ไปแลกเป็นเงินสดเนี่ย 2,099 ร้านค้าด้วยกัน ทีนี้เนี่ยแหละฮะพอมันทำผิดเงื่อนไขเสร็จปั๊บกระทรวงการคลังก็เช็คบิลฮะส่งหนังสือไปเตือนก่อน ว่าเอ๊ะร้านคุณผิดปกตินะทำผิดเงื่อนไข อนุญาต 15 วัน ให้มาชี้แจงหรือเอาเอกสารมาชี้แจง พอผ่านไปถ้าอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับร้านค้าด้วยนะ เพราะว่า AI ก็ไม่ใช่ว่า จะ ถูกเสมอไปถูกไหม ก็ร้านค้าก็ถ้าคุณมีหลักฐาน คุณก็เอาสามารถไปยืนยันกับกระทรวงการคลังว่าเฮ้ย เราไม่ได้แลกเป็นเงินสด หรือเราไม่ได้ทำผิดเงื่อนไขนะ คุณเอาไปชี้แจงได้ ถ้าคุณชี้แจงได้ คุณก็ไม่ต้องชดใช้ ทีนี้พอผ่านไปหนังสือฉบับแรกให้คุณชี้แจง คุณยังไม่ชี้แจง จะมีหนังสือฉบับที่2ไปอีกฮะ แล้วถ้าหนังสือฉบับที่2คุณยังไม่ชี้แจงอีก ต้องชดใช้เงินตามขั้นตอนของกฎหมายฮะ แล้วถ้าคุณคิดว่าเอ๊ะร้านค้าของคุณบริสุทธิ์นะฮะไม่ได้ทำผิดเงื่อนไข บางคนพบว่ามีการรับแลกเป็นเงินสด AI ตรวจเจอฮะ2คือสแกนฮะ สแกนซื้อของเนี่ย มันไกลกันมากเลยฮะ บางทีอยู่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้จังหวัดนั้น ซึ่งมันผิดปกติมากๆ ก็ต้องหาหลักฐานไปสู้กับ AI นะครับ